สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับสบายสไตล์ธนาค่ะ วันนี้จะพามาทำ เมนูอร่อยนะคะ เมนูภัตตาคารจะสามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ นั่นก็คือกุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้สบายสไตล์ธนาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมค่ะ ตรงนี้เราจะนำไปผัดให้เขาหอมนะคะ หอมซอยค่ะ หัวหอมใหญ่นั่นเองนะคะ เราจะผัดให้เขามีความหอมนิดนึงค่ะ จากนั้นเราจะ แบ่งผงกะหรี่นะคะ เป็น2ส่วนก็คือ1ส่วนลงไปผัดนะคะ 1ช้อนชา และอีก1ช้อนชาของผงกะหรี่ก็คือจะมาผสมตีกับไข่นะคะ เพื่อเราจะได้สี 1ช้อนชาที่เรา ลงไปผัดนะคะ เราต้องการกลิ่นของผงกะหรี่นั่นเองนะคะ เขาจะได้มีความหอม ต้องผัดต้องคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เป็นก้อน จากนั้นตามด้วยปลาหมึกค่ะ นี่นะคะ จากนั้นกุ้งนะคะ นี่ก็จะเป็นกุ้งผ่าล้างทำความสะอาดแล้ว ใครไม่ชอบหัวกุ้งตัดทิ้งนะคะ ใครไม่ทานหัวกุ้งก็ตัดทิ้งได้เลย เอาที่ชอบค่ะ ไม่ต้องผัดให้สุกนะคะ แค่นี้พอ จากนั้น 1 ช้อนชาของผงกะหรี่นะคะ กับไข่เราจะตีให้มันแตกนะคะ เพื่อที่ผงกะหรี่เขาจะได้ไม่เป็นก้อน จากนั้นเราจะ นำลงไปผัด ลงในกระทะค่ะ ตอนนี้เพิ่งคนนะคะ ให้เขาเซตตัวนิดนึง ค่ะ พอเขาเซตตัวนะคะ เราตรงเนี้ยเราจะคนปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ผัดให้เขาไม่ให้เขาเป็นแผ่นนะคะ ก็ผัดรวมกับพวก ปลาหมึกกุ้งได้เลยค่ะ เขาจะไม่เป็นแผ่นเป็นก้อน ใหญ่ๆนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นนมจืดนะคะ ไขมัน 4% ใครไม่ชอบที่มีไขมันก็ใช้ 0% ได้ค่ะ อยู่ที่ 170 กรัมนะคะ กระป๋องนี้ ใครไม่ชอบเยอะก็ ปรับลดปริมาณลงเอาแล้วกันนะคะ เอาที่ชอบที่ทานค่ะ ชอบมีไขมันเยอะก็เพิ่มได้ค่ะ ใช้เป็นนมสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ ตัวนี้จะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสเห็ดหอมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงปรุงรสนะคะ พริกไทยขาวนะคะ นี่ก็คือขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าผัดผงกะหรี่ไม่ใส่พริกไทยขาวรู้สึกว่า เขาจะมีความเลี่ยนนิดนึงอะนะคะ ตรงนี้ปิดไฟนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ เราใส่ผักนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายปลูกเอง ต้นหอมค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ หั่นซอย แล้วแต่ชอบค่ะว่าจะซอยยาวหรือหั่นขวางแล้วแต่เอาที่ชอบนะคะ ใครชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องเอาเม็ดออกนะคะ นี่ค่ะ เราปิดไฟ ก่อนที่จะใส่ผักนะคะ เพื่อผักเขาจะได้ไม่ช้ำและเขาจะคงความเขียวอยู่นะคะ เพราะในกระทะเรามีความร้อนอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้งปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะคะ ครัวสบายสไตล์ธนาค่ะ ใครชอบรสชาติไหน ใครไม่ทานอะไร ปรับเพิ่มรสสูตรเอาตามที่ชอบนะคะ อันนี้เป็นสูตรของครัวสบายสไตล์ธนาค่ะ เราทำทานเองกันที่บ้านนะคะ ใครชอบคลิปของสบายสไตล์ธนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ ยังไงกลับมาชมกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ